สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนผักหลังบ้านพี่น้องครับนะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ ตื่นมาแต่เช้านะครับ รับบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ ที่บ้านเราครับพี่น้องครับนะ เนี่ยพี่น้องครับ มาดูครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ ก็หญ้ายังเขียวขจีเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะ ก็หมั่นรดน้ำประจำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วนะครับนะ พี่น้องเนี่ย ดูครับบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนหอมพี่น้องครับนะ สวนหอมริมรั้วนะครับ เราก็สามารถปลูกแทนรั้วได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นนีออนครับพี่น้องครับ พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ พื้นที่หลังบ้านของเรานะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งสรรปันส่วนนะครับ จัดโซนนิ่งพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ก็ทำมาเป็นสวนผักหลังบ้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับนะ ก็จะเป็นไม้ประดับพี่น้องครับ ไม้ประดับนะ เป็นไม้ประดับปลูกทุกอย่างนะครับ ที่เป็นไม้มงคลครับพี่น้องครับ มาดูครับตัวนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นม่วงเจริญนะครับ แล้วก็ต้นปริหางกระรอกนะครับนะ สองต้นนี้ผมชอบมากเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นไม้มงคลทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะครับ เนี่ยพี่น้องครับ มาดูครับ เนี่ย ก็จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ อันนี้ต้นล่ำซำพี่น้องครับนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นี่ มีเจ้าที่นะครับ มาทำรังแล้วนะครับเนี่ย ก็ต้นไม้มันร่มรื่นนะครับนะ พวกนกพวกอะไรก็อยากมาทำรังได้นะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ เนี่ยพี่น้องเนี่ย ฝั่งโน้นจะเป็นต้นสนฉัตรพี่น้องครับ สนฉัตรฮาวายนะครับ แล้วก็ต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับนะ ปะ พาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ พื้นที่หลังบ้านของเรานะครับ มาพี่น้องครับ เชิญครับ ตรงนี้จะเป็นโรงรถนะครับนะ บางคนชอบโรงรถตัวนี้มากเลยครับ ผมจะใช้เป็นเมทัลชีทพี่น้องครับนะ นี่หลังคาจะเป็นเมทัลชีท เวลาฝนตกนะครับนะ อากาศร้อนนะครับ จะไม่ร้อนเลยนะครับ เวลาฝนตกนี้ไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะครับนะ หลังคาเราไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะเป็นเมทัลชีทนะครับ มาจุดนี้พี่น้องครับ จุดนี้ก็ทำที่ค้างเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เป็นแบบ DIY นะครับ ถ้าใครพื้นที่ไม่เยอะนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ทำที่ค้างแล้วก็ใช้นะครับ ผมใช้ฟางพี่น้องครับเนี่ย ใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางแล้วก็เชือกมัดฟางนะครับ แล้วก็ประสานขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ผักเรามันเลื้อยขึ้นมานะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่คือต้น ฟักทองพี่น้องครับ ฟักทองญี่ปุ่นนะครับนะ ลูกจะเล็กมากกลมๆนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกแล้วนะครับนะ มีฟักทองเงือกสองใจก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบพี่น้องครับ เนี่ยกำลังเลื้อยขึ้นพอดีเลยพี่น้องครับเนี่ย ดูครับเนี่ย กำลังเลื้อยขึ้นพอดีเลยเนี่ย บวบของเรานะครับ กำลังเริ่มที่จะถอดยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวพี่น้องครับนะเนี่ยดูครับเนี่ย ถั่วฝักยาว นะครับถั่วฝักยาวแบบเนื้อนะครับ ฝักจะยาวมากเลยนะครับ นะพี่น้องเห็นไหมครับบวบผมเริ่มที่จะแทงยอดออกมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย กำลังสวยงามเลยนะครับ มีสองฝั่งนะครับ นี่เราก็สานให้เป็นตะข่ายแบบนี้นะครับ มันก็จะเลื้อยขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ กำลังงามครับกำลังงามนะ สังเกตนะครับทำไมต้นไม้ผักผมนะ ทำไมถึงไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็ ผมจะพ่นด้วยน้ำหมักชีวภาพนะครับนะ พวกเพี้ยไฟเพี้ยอะไรนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับนะเนี่ยพี่น้องเนี่ยดูใกล้ๆครับเนี่ย ผมจะไม่มีเพี้ยนะครับเนี่ย บางคนนะครับปลูกถั่วฝักยาวเพี้ยเต็มเลยนะครับนะวันนี้มาแนะนำเลยนะครับนะเป็นสูตรพิเศษนะครับ เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ พี่น้องเป็นไงบ้างเสร็จแล้ว ดูครับดูครับเนี่ยนะครับเนี่ย สวยงามมากเลยพี่น้องครับเนี่ย เราทำแบบนี้ได้นะครับ เพื่ออีกไม่นานนะครับ ก็จะขึ้นค้างเต็มหมดเลยนะครับ น่าจะเต็มหมดเลยนะครับเนาะ มาดูฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงกวานะครับ แตงกวานี้ โตไม่ทันนะครับ พอโตปั๊บ ลูกชายผมเดินสำรวจสวนทุกวันนะครับนะพอโตปั๊บนะครับ กินปั๊บเลยนะครับนะ เด็ดกินปั๊บเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่สวนผมใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการพ่นยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบน้ำหมักชีวภาพนะครับ ปลอดภัยทุกอย่างเลยนะครับ สามารถเก็บกินได้อย่างสบายเลยไม่ต้องล้างก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวแบบ พุ่มแบบทรงพุ่มนะครับพี่น้องครับไม่เลื้อยนะครับเป็นทรงพุ่มนะครับ ก็ปลูกใส่ถุงแสนดี นะครับ ใครที่พื้นที่เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนักนะครับ สามารถที่จะปลูกใส่ถุงแสนดีได้ นะครับพี่น้องครับเนี่ยมาดูครับเนี่ย นะครับทรงพุ่มสวยงามมากเลยเขียวนะครับนะ ไม่มีเพี้ยนะครับ สังเกตครับเนี่ย เพี้ยไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเพี้ยเลยนะครับ ผมใช้ปุ๋ยแบบชีวภาพนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับ สามารถไล่แมลงได้นะครับ กันเพี้ยได้นะครับนี่พี่น้องครับเนี่ยสวยงามมากเลยเขียวขจีนะครับ ผมจะชอบแบบเขียวขจีมากเลยนะครับนะ ต้นไม้เขียวๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ พอเราดูแล้วปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความสุขนะครับนะ เราได้พักผ่อนจิตใจนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ มาฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะระครับ เป็นมะระขี้นกที่ไม่ได้ปลูกเองนะครับ มันขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย เป็นมะระขี้นกนะครับ ผมก็ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ ที่เราตัดปลายออกแล้วนะครับ เนี่ยเราก็สามารถทำเป็นที่ค้างได้นะครับ มันก็จะเลื้อยขึ้นตามนี้เลยนะครับเนาะ มาดูถั่วฝักยาวครับพี่น้องครับ นี่กำลังเลื้อยพอดีเลย นี่ไง นี่พี่น้องดูใกล้ๆครับนี่ กำลังเลื้อยขึ้นมาเลยนะครับ กำลังแทงยอด ปั๊บ พี่น้องนี่ นี่ไง เนี่ย ดูครับ DIY ผมครับนี่ ใครที่มีเข่งอยู่แล้วนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้ครับ มันก็จะค้างเต็มหมดเลยนะครับ มาดูครับพี่น้องฝั่งนี้นะ มีแตงกวานะครับ แตงกวาก็โตไม่ทันพี่น้องครับ มีเจ้าของสวนนะครับ ตัวเล็กนะครับ จะเดินสำรวจสวนทุกวันนะครับนะ ถ้ามีอะไร มีลูกมีผลออกมานะครับ เก็บกินหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นความสุขของลูกชายนะครับ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มที่จะแทงยอดออกมาแล้วนะครับ พี่น้องเนี่ย ต่อไปก็จะขึ้นค้างเต็มหมดเลย เนี่ยพี่น้องเห็นดิ สะดวกสบายครับนะ เราสามารถปลูกใส่เข่งได้นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยฝักยาวเหมือนกัน เป็นแตงกวานะครับ แตงกวาเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พริกก็เริ่มที่จะงามแล้วนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดนะครับ จัดตกแต่งนะครับนะ ให้มันขึ้นค้างนะครับ บางตัวยังเลื้อยออกมาข้างล่างอยู่นะครับ วันนี้มาตกแต่งนะครับ มาดูพริกครับ พริกครับนี่ พริกขี้หนูนะครับ ไม่ใช่พริกขี้หนูนะ พริกนี้จะเผ็ดมากเลยนะครับนะ ไม่ใช่พริกขี้หนูนะครับ พริกนี้จะเผ็ดมากเลยนะครับ เป็นพริกที่สมัยโบราณนะครับนะ ที่เขาปลูกกันนะครับ ที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับ พริกตัวนี้จะมีความเผ็ดมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับนะ นี่พี่น้อง ต้นเตี้ย ไม่รู้ว่าจะเตี้ยจริงหรือเปล่านะครับ ก็ทดลองดูนะครับ นี่เริ่มที่จะสวยงามมากนะครับ มะละกอดูดิพี่น้อง นี่ มีด้วยกันหกต้นพี่น้องครับเนี่ย มะละกอผมนะ เนี่ย มาดูครับ มาดูครับเนี่ย พริกนะครับเนี่ย พริกผมจะเขียวมาก เขียวเข้มมากเลยนะครับ บางคนว่าใส่ปุ๋ยอะไร ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับพี่น้องครับนะ ผมใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช้เคมีนะครับ เพื่อป้องกันดูแลสุขภาพเรานะครับ เราจะกินทั้งที เราจะดูแลทั้งที เราต้องเป็นปุ๋ยชีวภาพเท่านั้นเองนะครับนะพี่น้อง นี่ครับ มาดูพริกผมครับเนี่ย เห็นไหมครับ พริกผมนะ นี่มาดูพี่น้องเนี่ย เริ่มที่จะมีดอกออกมาแล้วพี่น้องครับนะ บางคนปลูกพริกทำไมไม่งามสักทีนะครับ แนะนำเลยนะครับนะ ท่านต้องเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอด ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ท่านเด็ดยอดออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้พริกเรามีทรงพุ่มนะครับ มันแตกออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยพี่น้องดูนี่ เนี่ย อันนี้เป็นมะละกอไหมครับ มะละกอเริ่มที่จะ นี่ไงพี่น้อง นี่ไงมะละกอเรา นี่ไง เริ่มมียอดออกมาแล้วนะครับ เริ่มมีดอกออกมาแล้วนะครับ สงสัยจะเป็นมะละกอต้นเตี้ยจริงๆนะครับ ว่าเตี้ยจริงไหมนะครับ รอสักครู่นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าพี่น้องครับนี่ <laughs> นี่น่าจะเป็นตัวผู้นะครับนะ เดี๋ยวจะแปลงเพศให้นะครับนะ เดี๋ยวให้โตนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะแปลงเพศจากตัวผู้เป็นตัวเมียให้นะครับ มีสูตรอยู่นะครับ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็พริกเหมือนกันนะครับ พริกจะสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพ่นน้ำหมักชีวภาพกันนะครับ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวนะครับ ผักสวนครัวมีทุกอย่างนะครับ อยากใส่ต้มยำทำแกงนะครับนะ เข้าตรงนี้มีทุกอย่างเลยนะครับ นี่พี่น้องเนี่ย ครบเซตเลยครับตรงนี้นะ เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับนะ นี่ตอนเช้านะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับ บางตัวก็เริ่มเก็บผลผลิตนะครับ ก็รื้อใหม่ก็มีนะครับ ก็ทยอยไปเรื่อยนะครับ เราไม่เน้นอะไรมากมายนะครับ เราเน้นเพื่อความสุขนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตอนเช้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ